วันนี้แกะสกุชสุ่มสกุชชี่กัน แต่ข้างหน้าตรงนี้มันมีเขียนว่า สุ่มการ์ดบัตรนี่นะ เราก็เลยเอาตัวนี้มาแปะไว้ก็จะล้มคือคนอื่นเขาใส่โหลแต่ว่าเราอยากแบบว่าใส่อันนี้ไง ก็มาแกะกัน คือแกะแต่ว่ามันต้องใช้ความพยายามด้านนี้ ยากอะทำไมตรงนั้นมันง่ายจัง อีกด้านก็คงจะยากเหมือนกันนะ คือเราทำเองไง คือสกุชชี่เราหมดเลย แล้วก็จะมีอันใหม่มาที่ทุกคนยังไม่เคยเห็น แต่เราจะยังไม่รีวิวนะ คือตรงนี้แกะยากเวอร์ คือเราแบบว่า ท้อกับอีตรงนี้มานานแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว เย้ ยังไม่หมดนะจ๊ะ มีตรงนี้อีก เฮ้ย กล่องเลอะมากอะนี่ตรงนี้ ได้แล้วว่ากล่องระเบิดเลยอะแสดงว่าเราใส่เยอะ ใช่ค่ะ เราใส่มาแบบจุกๆเลย แบบนี้เลยอะก็จะมารีวิวอันนี้ก่อน อันนี้เคยเห็นกันอยู่แล้วใช่ไหม แบบว่าไม่สโลว์เลย คือแข็งฟังนะ คือแข็งเวอร์ ต่อมาอันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ พอใช้ได้ ไม่ได้แบบว่าไม่ slow เหมือนอันเมื่อกี้ อันนี้ก็เสียงน้อยลงนะ ต่อมาอันนี้เป็นอันใหม่นะที่เรารีวิวไปแล้วเมื่อวาน ใช่ไหม แล้วก็จะเป็นน้องตัวนี้ คือแข็งอะแข็งอะน้องแข็งไปไหนอะต่อมาสีเขียวอันนี้ก็เคยเห็นกันอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวจะมีแกะสกุชชี่ทำเองด้วย วันนี้แหละเดี๋ยวเราไปทำนะ ก็จะมีสองกล่อง อันนี้อันนะอันใหม่ คือมันก็ไม่ใช่ไม่สโลว์นะ คืออันละ20 บาทอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อันละ10 20ไม่ได้อันละ10 บาท แต่ว่ามันอันละ20 บาท น้องตัวนี้เป็นน้องตัวที่เรารัก แล้วทุกคนเห็นตรงนี้ไหม คือเราทำเองนะ น่ารักดี ก็หมดแล้ว ทุกคนชอบตัวไหนที่สุด ตัวแรกคือตัวนี้ ตัวที่สองคือตัวนี้ ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า และตัวที่หก